ตขอลาบขอจื้อเหลเด้อพี่น้องคือสิบอมาอีกแล้วเป็นคางแหลกที่ได้มาสถานที่แห่งนี้แหละก็เป็นคางสุดถ่ายที่สิมาพี่น้องวิวทีิวทัศธรรมศาสตร์ก็คืองามแห้งจะเบิ่งแนมเห็นวิวประกำงามแต่ว่าบรรยากาศทางเทิงหนาวแถหนาวว่าลมลมแถลมวาลมอีดีล้อลมกระดกกระโดดขึ้นไปทางเทิงวัเซนวิวสามร้อยหกสิบองศาโบเห็นเอียงชักดีหมอกแท้หมอกว่าแนมไปทา้งได้เห็นแต่หมอก มีซื้อวาสโนโดนแต่ว่าตอนนี้ยัง่เติมหอดไส์สํายังพากันยางมาไหนขอนๆทางพี่หน่อยยังไ่หอดเคร่งสัมเอาไวแห้งแล้วเมื่อยแล้วใครแหนแต่มีแดดออกมาเป็นบางชุดบางยอมแต่ว่ายังลมยังหนาวอยู่พี่หนองแล้วก็ฝนลินฝนตอกโซขีพนโอถ้าหนอนแห้งแกเครื่องออกนี่พี่นนองวิวยังขึ้นมาแด่เล่นหนะหนึ่งก็จะเห็นวิว จริงมันมีรถไฟขึ้นไปอยู่พี่น้องตอนรถไฟเห็นบ่ท่านเขาพี่น้องเขาจะขายติเกตออกเบิดแล้วเลื่อยยางพี่น้องไปสไปของการสื่อปีรถไฟสุดตัวคือรถไฟเบิดแหล้วจ้าขายออกแล้วพอค่อยมาแต่ประมาณหนึ่งมุขขึงขายออกเบิดแล้วพี่น้องพวกค่อยเบื้องแหะนะแต่แต่หมู่บ้านเนี่ยเบื้องว่าสิจองออนไลน์พี่น้องจองออนไลน์กับบได้มีใเห้จองออนไลน์เพราะว่าเขาจะ,จะว่าขายออกเบิรแล้วตอนจองออนไลน์ถ้าสิจองเขาเป็นว่นวันอาทิตย์ บ่อท่านตีนะวนะันอาทิตย์มาข่อยกรบกลับเดี๋ยนาะเพราะนัดนก็จําเป็นจําใจพี่นอ้องเมื่อยก็จำเป็นนะพี่นอ้องเพราะว่าอยากเห็นวิวบรรยากาศและจาเป็นย่างก็ยองย่างพี่น้องโมโหว่าซีดเดินไปได้จังสี่รรยยสหอดแต่เขาบอกใแม่พี่บอกหกส้มโงพี่น้องไปกลับหกสม้มโงมาเบอร์น้ำกันมาสีห่หอดหกส้มโง่ได้สกายหกส้มโง่อ,อย่างสะคือเตาเนี่ยนะ่าจะกายหกส้มโงพี่น้องบรรยากาศก็คือโอเคอยู่พี่น้องวิวทิวทัศน์ภูเขางาม อันดีพี่น้องรถไฟรับรถไฟขับจอดญี่ปุ่นเป็นพักเป็นบอนให้ทุกคนในไทยหูบเนาะหูวได้เขี่รถไฟสำหรับข่อยบอได้ขี่รถไฟกะยางเอาพี่น้องเอ้ยยางกะกะเห็นเที่ยวทัดธรรมศาสตร์งามกันพี่น้องคุณก็จะเห็นภูเขาแบบนี้เลยพี่น้องอันเป็น้าพเขาจับพี่น้องจะเบ่งบรรยากาศบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยเห็นฟูงแกะปีนเขาปีนห่วยแกอะไรเนาะจะเป็นสายมันดูมันดันมันหากินของมันหาพี่น้องคุณ ผู้เขาสลับซับซ้อนเลยพี่น้องคุณบรรยากาศผู้เขาลูกลาหลูสลับซับซ้อนกันไปมาพี่นอ้อนงขอยยางน้ำตาลหอยไส่สัมไม่แต่แวะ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 ,ะ,ะ,ะเลยอยู่ท่านหอยไส่ัชเถือ่ออันนั้นแหละแม่นรถไฟเข้าเจ้าพี่น้องนี่รถไฟกำลังลงพวกคอยกำลังขึ้นจะเป็นสะสุ่นทางกันปานหย่รถไฟเขาเจาับกำลังลง รถไฟก็มันจะได้หาไปหลายคนเด้เพี่น้องป้าจิโทพี่น้องฝ่าห้องเมื่อป้าจิโทไปหอดไซด์แบบนี้ยังไม่ได้ในหอดเคร่งแต่ฝาห้องอ่นทุกคนเห้มาเขาวขาเขาวขาอีกภูเขาอันละแม่นโตแกะป้าจิโถทุกคนพี่น้องคนมาย่างนี่ทะบุญหวังไฟยางกันขืนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มย่างขืนย่างล้งยางล้งยางขืนอยู่พี่น้องอุ้ยสาวอ่อนคักเมื่อยก็พ่อเมื่อย าห้องอินฟลก็กตกอีกขไปีนพี่น้องฝนตตแกะตข้าวขาข้าวขาข้าขา,ขา,ขาแตวมันแกไปน้องนี่มันหลีหล่นฝนมาลวพี่น้องเอ้ยอจะไปลีปได้หรไปฝนมานน่มันพวกนฝนตกพี่รองอันนี้มันหักเ็ตกฟาดเอาฟาดเอาจนเจ็บดขาดแข่ขงอคนโอ๋อ h o n e hell m เอาควงหูหูหูหหหเอเดะแม่เองวิวขางทางพี่น้องเห็นแต่โตแกะนั่นแหละเพื่อนคนกันยางขึ้นย่างลงมีปัดเพิงหวางยาในแว่นหมากเห็บตกฝนตกมาพักหนึ่งแดดออกมาเห็นบอกพี่น้องโตแกะวิวเที่ยวทัดควงย่างนี่เศร้าเพระว่าเพราะงาบพี่น้อง แต่ว่าขึ้นมาวิวงามเลยพี่น้องแต่ยังไม่ันอดจุดสูงสุดมันเถื่อพี่นอ้องยังไม่ันอดเครื่องทางอีกเอ้าเอาเอาข้าไปมื่อนี่เบิดเหมยฉันเสียหอดเครื่องทางนึกว่าพวเขาว่าซ้ำเสยียได้กลับข่ย,ขยังเป็นคำพวขาว่าจะระพักระเบิกเบิกระพักอยู่เมื่อยกระพักเล่นหอดเขเมื่อยคอยพี่น้องแต่ว่าใจมันอยากไปได้พี่น้องอยากไปเห็นเออเห็นข้าเจ้ามามันงามเออมันงามก็งามงามข่อยอยากไปเบินงคือเขาถัดพี่น้องเอ้ยข้าเจ้าเอาเหรียญมาปักอยู่นี่พี่น้อง เรียนหาเรียนสิบเรียนหนึ่งเรียนสองเอา้าเข้าไปเข้ามาปักกันเที่ยังหลานี่พุ่นรถไฟหอบข่อยยังไม่ทันไปหอดใส่บอสไซส์จับเพนองยังบอสไซส์หอดใส่เลยเว้ยอีกแล้วเว้ยอีกแล้วตอนนี้กินก้อนพี่น้องได้อันนี้มากินหัวก็ว่าตายแล้วจะสิ้อหอดจู๋วจะบังกินจะกระมุพักจะกรพังจะกระกินอยู่ดิวันนีจ้จะซื้อหอดพวกหอยกระยาหอดเยอะหน่ก็หอดสร้างไ,ไปลงมาคือจะกระมือจืดตาพี่น้อง ค่อยละมากหอน,หนีแล้วพี่น้องคอยยังเห็นพุนรถไฟอยู่ปุ่นป่าจอมผู้นั้นยังประท่านไม่มีแววว่าสิหอนายบอกกับพอ่ออาจจะได้ดีนี่เฮาสิอาจจะได้ดีเฮาสิเมื่อบอกกับพ่บอฤๅสิไปตอนฤๅสิจังได๋นี่ตอนนี่คือแบบว่ามันู้สึกเมือ่อยแห้งอีหลีแล้วได้นี่อาจจะได้ดีั่นี่ว่าวิดูไปก่อนนคนทินิวออกโกแบกฮะแคนยูอักสำนันฮาฟาฟอมเิีา <laughs> ข้าเจา้าแฮหก็ลงมาบอกไอ้ชองคนก็ร่างขืนมาหอดอีกจุดจุดหนึ่งนะพี่น้องตาเป็นวิวทะเลสาบงามคักเลยพี่น้องมีวิวแมวมีท่าทางวาสีไก่ไก่เสียหอดเลยพี่น้องนี่ประมาณสองสามรักนิ่ก็เสียหอดแล้วแหละเมือ่อช่พุน่นเห็นขาจะปีนเขาอยู่หน่อยนั่นพุน่นนาไก่เสียหอดแล้วแหละบรรยากาศยางนะผ้ากันยางหล่อแล้วก็ผ้ากันหล่อพุน่นฮะไป ยังได้กระตองสูผัวเขาอาจจะได้เฮ้ยข้าเมื่อคืนบ่บ่บ่เมื่อมันแดงได้มันก็เลยแล้วมันไก่สีหอดนะไม่ได้ล่งขึ้นมาหอดขนาดนี้แหละต้องให้มันได้เห็นต้องให้มันได้มาหอดให้มันถึงป้าพี่น้องางยังไม่ได้ในหอดไซตแต่วิวที่ไหน้องวิวงามแต่รถไฟกับแ้ละขอคอยยังม่ได้ในหอดโอ้คนข้ากำลัมงานกลับเลยแหละขอคอยยังงางขึ้นท่านหอดอ้ป้าวิวงามวิวงาม Honey, it's so beautiful. Oh, yeah. Yeah, even cloudy, but still beautiful. Look at that. Oh. ในที่สุดกบอีหลากอีเลือกขืนมาหอดจนไหนพี่น้องเอ้ยลมกับสามีว่าสิไปอยู่บ่อหรือบ่ไปขขั้นบ่ไปกับสิบ่เป็นที่ไอหมาพอหมามันก็ยังขืนมาหอดเฮาสิบ่หอดได้จังใดประเสันคนเข้าจัมายางเขาจัจูงม้ามานําพี่น้อง้ยเขาเอามามันนำม้าข้าจะบก็นยังมาหอดเฮาบ่มาหอดบ่อได้ว่าสรนสุดถ้ายกับมาหอดจนไหนพี่น้องใส่เวลามาหอดซี่สมอ็ยางจะมาหอดพี่น้องเอ้ยพอมาหอดลมแถลมวาวาดาวแถนาวาปัจิโทบ่เห็นอีหยังทางนั้น ความฟันไหวว่าสีเห็นวิว360องศาพ่อขืนมาเห็นแต่หมอกปกคุมไปเบิดพี่น้องเอ้ยหน no, no. าวหนาวความว่าหนาวมือขอ่อยอจนเป็นสีแดงจนแบบว่าโอ้เบาไวเบาไวเด้อจาเป็นที่จะต้องไลเขาไปไหวที่สุดเลยจ้ะพี่น้องจังแมนซัดความฟันที่อยากจะอถา่ายวิว360องศาชุดถ่ายกลายเป็นแค่ความฟันเพราะว่าหันกล่องไปทางไรก็เห็นแต่หมอกมาหอด้วพี่น้องเอ้ยจเจอเมือข่อยจนแดง จนแดงแปบว่ามานันหนาวแห้งสั้นแต่เทา่าไรพอมาหอดลมล้อมลมแดดแล้วพอเห็นหบอกเหน็นวิวพอเห็น,หน,หนยังเลยนะพี่น้องเลยจะบอกตอนนีคาเฟ่ยิ่งถูกแล้วก็มีซอฟมีซอฟเท่าแต่เอาคล้ายพวกเครื่องกิฟต์ซอฟอยังไงแล้วก็มีพวกคาเฟ่พวกขนมพวกซาพวกคาเฟ่ตอนนี้ก็คือแบบหาแนวอุน่นๆกินก่อนพี่น้องบ๊วยแห้งคอยจนบอกมีการจิตกระจายสิทายวิดีโอเลยพี่น้องพอมันบ่าเห็นบอกเหน็นวิวมันพอเห็นยังเลยพี่น้องมีแต่หมอกลมปกคลุมแล้วก็ลมลม ร่มพัดเท่าจนสิบปีวมันก็พี่น้องอันนี้เป็นซอบข้าเจ้าพี่น้องโมโหสิสื่อๆยังให้พ่อปูก็ไม่หยาค่อย มีหลยอย่างันแต่ว่าคอาใมือคอยาช้มือสบมือคอยสิุยังน้องเห็ปะปูกำไม้ยาคนนี้เนาะคอยคือมาจักสิสอยังเห็นแล้วพอแต่ละหังรับไปเที่ยวไปยังเราก็มีของฝากตนลอด่ะ ขอยสิบ่มีอีหยังให้เราก็สอบ่เป็ียนติพี่น้องเห้ Maybe this one chocolate and then what is it this one I don't know what is coffee or something like that. อันนี้จะเป็นอย่างคุกกี้ ลาวางทางที่ยางขึ้นมากชุดเซ็กอินจุดทายหูขึ้นไลยแหงพี่น้องสำหรับไพ่เทลหมกักทายหูเนี่นของเจ้าขึ้นมากนะมันข่มค่าเนาะแต่่ประเป็นจะต้องขึ้นประยอดท็อปเด้อเพื่อนเนาะคือประยอดท็อปจะบดายหูเด้อพรบดเห็นอีหยังแต่ว่าวิวข้างทางที่ว่าเห่ายางมากอะไรเนี่ยทางเป็นแบบบูดบอลทายหูลยหแล้วจะทุกคนโอ้ oh, พี่น้องจะเบ,บิ่งสะพนนานบดเห็นหยังขนาวแหงได้ซบมือมาหอดจนได้แต่สุดท้ายก็ต้องนุ่งเอา ตัวคนพ้บป่าอันนี้วินีตัคิกลยคิกเลยโกโกโกมาเห็นเได้พี่น้องเอ้ยคือคือสียกคลิปสร็จแล้วพี่น้องตอนนี้ก็คือแบบน้ำเหนนาว่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลที่เทเบิฮัลโหลฮ o วยู u you e อ r I don't see n o t h i n i s o <c oughs> <c oughs> ไปก่อนจ้าพี่น้องบายบายออ้ยคอยบอกว่าขอหลาบข้อจือ้อข่อยบ่มาอีกเร็วข่อยหนาวกับพ่อหนาวเมื่อยกับพ่อเมื่อยซามนีพ่อแล้วจา้าได้เห็นขันเนี่ยเป็นบุญหูบุญตาสามนีพ่อแล้วไปสิมาก,กับมาสัานรับข่อยก็คือพ่อแล้วจ้าพี่น้องสั้นบ่ไหวแล้วไปก่อนพี่น้องบายบาย